ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ อ่ะนะครับหลังจากที่หลายคนถามหานะครับอ้าย มีรถแม็คโครบ่มีรถขุดบ่นะครับอันนี้ซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อมาแล้วนะครับสิลุ่งสิล่วงก็ ย้อนรถแมคโครนี่ละนะครับผมเพราะว่าแพงซะเหลือเกินนะครับก็ประมาณ คันละ200กว่าบาทเนาะสั่งมานะครับ อันนี้ก็ถามว่าเฮ็ดหยังนะครับก็คือว่าแต่งมาเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ คือแต่งมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ แต่งหยังแน่นะครับ เนาะก็คือว่าเนี่ยมีไฟนะครับผมมีไฟ นะครับมีกระจกนะครับมีกระจกเนาะนะครับแล้วก็ไฟบนนะครับแล้วก็มีชลีน2ตัวนะครับตัวนี้เฮ็ดโครเมียมให้เนาะ นะครับแล้วก็ ติดแบบคล้ายๆตู้แอร์ให้นะครับตู้แอร์แบบ กระจกดำนะครับกระจกดำให้ปกติจะเป็นสีใสเนาะ นะครับแล้วก็ท่อนะครับผมนี่ ท่อนี่ถอดได้เด้นะครับไผบ่มักใส่ท่อนี่ก็ถอดออกนะครับ ไผมักใส่ก็ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ นี่เนาะ นะครับแล้วก็มีหยังแน่นะครับนี่ กระจกคู่ไปให้นะครับเห็นว่ากระจกคู่ นะครับไผบ่มักกระจกเดียวก็ตัดออกนะครับตัดตรงนี้ออกแล้วไปแปะข้างๆนี้ได้นะครับนี่กระจกคู่แล้วก็ เสาธงนะครับ เสาธงนี่แบบนี้นะครับ นี่เอาไปใส่นี่เนาะไผมักใส่คือของผมน่ะใส่ไปนะครับไผบ่มักใส่ก็เอาไปใส่รถดำได้นะครับ เนาะ คันใส่ไปให้เลยบางคนก็มักว่าบ่มักใส่เนาะบ่มักใส่นะครับอ้ายออกได้บ่บางทีมันใส่กาวแล้วมันเอาออกบ่ได้นะครับก็ต้องแบบ ให้เอาไปใส่เองนะครับบางสิ่งบางอย่างเนาะนะครับแล้วก็ฝากนำนะครับเวลาขนส่งมันอาจสิหลุดแน่นะครับ มันอาจสิหลุดแน่เนาะนี่โดยเฉพาะมิชลินนี่แหละผมย้านมันหลุดอยู่นะครับคันมันหลุดนะครับเฮ็ดจั่งใดเนาะหรือมันหักนะครับก็คือว่าเอากาวติด นี่เอากาวติดนะครับนี่พาร์ทบนนี้เอากาวฮ้อนติดได้อยู่นะครับ แต่พวกเนี้ยนะครับเอากาวยางติดนะครับ เอากาวนี่ติดนะครับนี่กาวฮ้อนแทงเนาะวิธีเฮ็ดก็คือว่านี่นะครับเอากับไฟมาลนให้มันอ่อนนะครับแล้วก็เอาไปป้ายนะครับ เนาะเอาไปป้ายนะครับแล้วเอามาติด มันก็สิอยู่นะครับเนี่ยพวกนี้นะครับติดตามของเก่ามันนั่นละนะครับผม นี่เนาะประมาณนี้นะครับเนาะย้ำอีกเทียนะครับเวลาขนส่งเอียงมันอาจสิหลุดเนาะโดยเฉพาะกระจกนี่แหละกับมิชลินนะครับมันอาจสิหลุดนะครับ ก็สามารถเอากาวยังติดได้นะครับผมเนาะต้องบอกไว้ก่อนเด้นะครับเพราะว่า ขนส่งเนี่ยมันบ่แน่บ่นอนนะครับ เนาะไผหม้องใดขนส่งดีก็ดีไปนะครับ ส่วนราคานะครับผมส่วนราคาเนาะ520 บาทนะครับ20 บาทขอเป็นค่าส่งเนาะแต่ว่าค่าส่งของผมก็บ่แม่น20ดอก คนเคยสั่งก็สิรู้ดีนะครับ60-70พู้นล่ะนะครับแต่ขอ20 บาทค่าส่งนะครับเป็น520นะครับผมเนาะ นะครับอ่ะใครสนใจก็ทักมาได้นะครับในเพจ PS ในเพจ PS TV นะครับผม